เมื่อลักเลเข้าพบนางนรสิงห์เพื่อซักถามถึงเรื่องการเดินทางไปยังถิ่นฐานของหล่อน เขารู้สึกว่าการที่จะเข้าใกล้ตัวของทิพวรรณแม้เพียงระยะสองศอกก็ยากยิ่งนางนรสิงห์ไม่ยอมให้สามีของเธอเข้าใกล้เพราะรู้ว่าถ้าถูกตัวเข้าเป็นไม่มีทางแก้ไขหรือเอาตัวรอดจากการกอดจูบไปได้แม้เคยมาก่อนหลายครั้งแต่ก็ไม่ได้ด้วยการยินยอมพร้อมใจหรือชื่นชมจนกระทั่งต้องแสดงออกถึงการยอมรับจูบจากชายผู้เป็นสามีแต่ในนาม หล่อนอธิบายให้เขาฟังอย่างละเอียดแต่กระนั้นก็ยังรู้สึกว่าเขามีความรอบคอบเกินกว่าที่คิด เขาซักมากมายก่ายกองจนกระทั่งเกือบเห็นเงารูปร่างของอดีตที่ผ่านมาชัดเจนยิ่งขึ้น นี่เป็นทางเดียวเขาสรุปให้ทิพวรรณฟัง ที่จะทำให้การต่อสู้ของตาหลานยุติลงโดยฝ่ายเราไม่โจมตีให้บ้านเมืองเล่นงานเขาเองเราเพียงแต่หาพยานให้ มันอาจเหมือนกับเราไปยุให้คนอื่นแล่เนื้อเถือหนังคุณตาเปล่าเราทำบุญต่างหากคนเหล่านั้นถูกเชือดเนื้อคนเหล่านั้นต้องตกระกำลำบากไม่มีที่ทำมาหากินต้องอพยพถูกฉกชิงสมบัติที่ตนสร้างขึ้นหรือที่ตนหามาด้วยน้ำตาและหยาดเหงื่อแล้วถูกวายร้ายฮุบเอาเสียหมดในชีวิตคุณในชีวิตพ่อคุณคุณได้เห็นอะไรได้ยินว่าคนแก่คนนั้นต้องการอะไรได้อะไรไปจากชีวิตเลือดเนื้อความทุกข์ทรมานความอดอยากของคนอื่นและเพื่ออะไรตาแก่คนนั้นต้องการอะไรกันแน่ความสุขเหรอไม่มีหญิงสาวที่ไหนจะลอดเงื้อมมือแกไปได้หล่อนพึมพำด้วยความขยะแขยงแล้วผู้หญิงเหล่านั้นได้อะไรตอบแทนบ้างนอกจากพ่อแม่ต้องตกเป็นทาสอำนาจแกต่อไปต้องทำนาเหนื่อยต่อไปเป็นแต่เพียงว่าไม่มีการรีดดอกเบี้ยไม่ถึงกับอดอยากจนถือกะลาขอทานเท่านั้นใช่ไหมค่ะ คุณเคยได้ยินว่าคุณตาคุณบวชพระบวชเณรทำบุญเลี้ยงพระซ่อมโบสถ์ศาลาการประเรียนหรือรวมความว่าทำบุญสุนทานอย่างคนแก่ที่มั่งมีเป็นพุทธศาสนิกชนบ้างไหมคุณตาไม่รู้จักวัดมีความหมายว่าอะไรคนในบ้านไม่เคยทำบุญตักบาตรจริงๆนะผมอยากรู้เหลือเกินคนคนนี้ตายอย่างไรเวลาตายจะตายอีท่าไหนกันจะไปสงสัยทำไมตายก็คือไม่หายใจดิฉันไม่ชอบเลยที่คนเราจะวาดภาพอาการตายคนอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนบาปมีเหตุผลอะไรครับก็ทำเหมือนว่าเรามีจิตใจเหี้ยมโหดสิคะเราอยากเห็นคนตายอย่างทรมานอย่างนั้นเหรอโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมใช่ไม่ผมจะไปทำงานก่อนแล้วกันก่อนที่เราจากกันจับมืออย่างฝรั่งเสียหน่อยได้ไหมทำไมต้องทำอย่างนั้นในเมื่อเราไม่ได้เป็นฝรั่งสักหน่อยคุณจะไม่ให้กำลังใจกับผมบ้างเหรอขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพขออย่าให้ใครทำอันตรายได้ขอให้ชนะศัตรูขอให้มีความสุขทั้งไปและกลับทางนี้จะสวดมนต์ขอให้คุณพระคุณเจ้าบันดาลให้คนที่ไปทำความดีเพื่อคนอื่นปลอดภัยนี่ไงครับพรโธ่แต่กำลังใจและความชุ่มชื่นใจผมอยู่ไหนคุณก็รู้นี่ครับเหล้าวางอยู่ที่โต๊ะโซดาในตู้เย็นค่ะ พูดจบทิพวรรณก็ลุกขึ้นเดินรอบโต๊ะขนาดใหญ่เพราะนายลักเล่นรสิงห์ลุกจากเก้าอี้ปรี่เข้าหาหล่อน จะเล่นวิ่งไล่จับกันหรือไงหล่อนถามดิฉันไม่ชอบนะแบบนี้ใครเห็นเขาเขาจะว่ายังไงคิดยังไงเราไม่ใช่เด็กนะคุณนะเคยตัวกับคนที่คุณทำอะไรเขาได้อย่างใจและเขานึกสนุกด้วยแต่อย่าเพิ่งเข้าใจว่าดิฉันเป็นคนอย่างนั้นสิคะให้เวลามาถึงก่อนให้ดิฉันปรับจิตใจดิฉันให้มั่นคงก่อนคุณต้องเชื่อฟังคำผู้ใหญ่โบราณที่ท่านพูดว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานอย่าใจเร็วด่วนได้หรือช้าเป็นการนานเป็นคุณพอดีหนวดยาวถึงหน้าอกรักเล่เสียงระห้อยทิพวรรณเอามือปิดปากเพื่อไม่ให้เสียงหัวเราะหลุดออกมา อย่าลืมนะคะอดีตครูใหญ่โรงเรียนประชาบาลเวลานี้อยู่ที่อำเภอนั้นท่านเป็นเพื่อนรักคุณพ่อมากท่านรู้อะไรมากเหลือเกินยังมีหลักฐานอะไรบางอย่างอยู่ที่ท่านด้วยคุณพ่อเป็นคนให้ไว้ท่านคงดีใจมากถ้าได้พบคุณและเมื่อทราบว่าคุณเป็นใครหวังจะทำอย่างไรแต่คุณต้องระวังปากให้ดีนะรักจะทำงานให้สำเร็จและสำเร็จทุกอย่างอย่าให้หลุดปากออกไปเป็นอันขาดว่าได้แต่งงานกับดิฉันแล้วทำไม ไม่เชื่อกันหรืออย่างไรอ๋อประเดี๋ยวหญิงสาววิ่งขึ้นไปข้างบนหายไปครู่หนึ่งก็ถือกล่องเล็กๆติดมือลงมาเดินเข้าไปหาเขาแล้วส่งกล่องกำมะหยี่เก่าแก่สีคล้ำคล้าให้ ในกล่องนี้มีล็อกเก็ตห้อยคอเป็นภาพคุณพ่อท่านจะหมดข้อสงสัยเมื่อเห็นภาพนี้ เขาจับมือหล่อนไว้แน่นทิพวรรณตกใจจนหน้าซีดแต่ประเดี๋ยวก็ใจแข็งขึ้นมาอย่างประหลาด ดิฉันจะอยู่เฉยๆถ้าคุณอยากจูบไม่ต้องปั้มแต่คุณจะเสียใจไปอีกนานจะเอาอย่างไหนก็เชิญไม่ดิ้นไม่สู้เพราะจะอายคนอื่นเขาที่มาปั้มกันกลางวันแสกๆสู้ให้จูบดีกว่าเอาสิไม่อยากจะแลกกับความเสียใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย พระเอกของทิพวรรณเลยไม่กล้าเพราะหน้าตาท่าทางทิพวรรณเต็มไปด้วยความจริงจัง ไม่ผมไม่อยากทำอะไรให้คุณเสียใจแค่นี้พอเขาจับมือหล่อนจูบตรงกลางฝ่ามือทิพวรรณถอนใจใหญ่ยังอ่อนอกอ่อนใจ คุณรักเล่นรสิงห์คุณรักเล่คุณนี่มันสำคัญเสียเหลือเกิน เขาเอากล่องล็อกเก็ตใส่กระเป๋ายังไม่รู้ไม่ชี้แล้วเดินไปเปิดโซดาผสมเหล้าดื่มเบียร์ไหมครับเขาถามไม่หญิงสาวตอบเสียงเย็นผมมีความสุขแล้วเพราะคุณมีนิสัยเป็นคนชอบเอาชนะบางทีก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่แต่มันก็เป็นความสุขจริงๆผมสาบานได้ว่าตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยยอมแพ้ผู้หญิงเลยเว้นเสียแต่ว่าผมไม่ตอแยด้วยคุณคนเดียวที่ว่าผมได้บางทีไม่บางทีละคุณนะตบผมเจ็บๆหลายหนมันแปลกตรงที่ว่าทำไมผมถึงได้มีความสุขก็ไม่ทราบคุณเป็นผู้หญิงคนเดียวในโลกสำหรับผมและเป็นคนเดียวในโลกที่ผมรัก โดยไม่ได้ตั้งใจและกระทันหันเกินกว่าที่จะห้ามตัวเองไม่ให้กระทำดังนั้นทิพวรรณค้อนขวับเข้าให้ในตาคู่นี้จึงปรากฏพิษสงอันร้ายเหลือออกมาอย่างชัดเจนว่าเต็มไปด้วยเสน่หายาใจอย่างไร คุณจะไปเมื่อไหร่ผมชอบเดินทางกลางคืนผมไปกลางคืนแต่คุณต้องไปพบคนที่นั่นเวลากลางวันนะคะไม่อย่างนั้นมันจะทำให้เขาเห็นเป็นเรื่องตลกกระทั่งเสียงานเพราะขาดความไว้วางใจอีกอย่างหนึ่งคุณปุ้มคุณคิดว่าผมควรก่อความสะดุ้งสะเทือนให้กำนันแก่นั้นไหม ทิพวรรณสงสัยเอียงหน้ามองพึมพำสะดุ้งสะเทือนอย่างไรคะ ก็ถ้าทำให้แกรู้ว่าเดี๋ยวนี้บรรดาเรื่องชั่วร้ายอะไรของแกที่ผ่านมาแล้วเฉพาะเรื่องที่ขาดอายุความหรือไม่มีหลักฐานเล่นงานแกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ยังมีเรื่องอีกมากมายก่ายกองที่จะทำให้แกถูกย่างทั้งเป็นมีคนกำลังคุยขึ้นมาอย่างนี้จะดีไหม ถ้าเป็นการรังควานให้เกิดความไม่สบายใจหรือห่วงหน้าพะวงหลังหรือเกิดกุ้มขึ้นมาก็ได้แต่ถ้าคิดให้ดีกำนันมหิงสาเป็นคนฉลาดเวลาโมโหอาจทำอะไรโครมครามลงไปแต่เวลาดีๆจะมีความคิดอ่านละเอียดสุขุมมากยิ่งทำร้ายใครย่อมคิดแล้วคิดเล่าการกระทำอย่างที่ว่านี้อย่าได้เชื่อไปว่าคนคนนั้นจะอ่านไม่ออกว่าเป็นการกระทำของเราแม้ว่าไม่เข้าถึงความมุ่งหมายก็ตามแต่มันก็เท่ากับเร่งให้เราถูกเชือดคอเร็วเข้า รักเล่พยักหน้าอย่างเข้าใจถ้าอย่างนั้นผมว่าเราดำเนินไปเกือบสำเร็จค่อยกระตุ้นนั่นแหละค่ะทำให้เขาเผ่นกลับคืนพาลาถ้ารักเล่ทำได้อย่างนี้จะเรียกว่าฉลาดมากขอบคุณเหลือเกินที่ได้ยินคำชมของคุณกำนันมหิงสาต้องเร่งรีบกลับบ้านกำนันมหิงสาต้องเริ่มรู้ว่าคราวนี้เขาต้องเป็นฝ่ายป้องกันเพราะถ้าไม่ป้องกันไม่ดิ้นรนถ้าไม่ตายอาจติดคุกเขาต้องช่วยตัวเองก่อนคนคนนั้นชนะใครต่อใครมามากมีศึกราวอะไรเขาเป็นฝ่ายโจมตีทุกคราวไปดิฉันต้องการเห็นเขาตั้งรับเห็นเขาถอยและแพ้ภัยตัวเองงั้นผมไปละค่ะขอจับมือนิดหนึ่งได้ไหมคุณนี่ยังไงฉุนก็ฉุนขันก็ขันอย่างนี้เขาว่าอะไรนะตื้อรักเล่รีบอธิบายแต่ตื้อครองโลกดิฉันไม่ได้รีบไปเถอะค่ะ ก่อนจะออกจากประตูเขาหันมาสั่งหญิงสาวว่า ผมไม่แน่ใจว่าไปกี่วันถ้างานสำเร็จช้าไปหน่อยผมต้องเผ่นเข้ากรุงเทพเสียทีเพื่อดูทุกอย่างเรียบร้อยหรือไม่เรากำลังเล่นลิงชิงหลักกันอยู่คุณต้องระวังตัวให้มากความกล้าแบบบ้าบินอย่างที่แล้วมาพักไว้ทีเพราะไม่มีใครทำอะไรบ้าบินเท่าผมตอนตามหาคุณเหมือนกันร้ายที่สุดก็คือศัตรูเราจะทำอะไรเราคราวนี้มันต้องแนบเนียนยิ่งกว่าคราวที่แล้ว100 เท่าเราจะเสียท่ามันมากกว่าเอาชนะได้มีคนชื่อประหลัดเขาเป็นมือขวาผมเสียอย่างเดียวไม่ฉลาดเท่าคุณทิพวรรณดักคออย่างเย้าอยู่ในทีฉลาดฉลาดไม่ใช่เล่นเสียอย่างเดียวคือเวลาเขาบ้าเลือดขึ้นมาไม่มีวันคิดหน้าคิดหลังไม่คิดแม้ว่าชีวิตตัวเองจะวอดวายแต่ถ้ามีใครเตือนเขาอย่างผมหรืออย่างคุณเขาจะเชื่อและยอมรับฟังทำไมต้องเอาดิฉันไปเกี่ยวข้องด้วยทำไมเขาต้องฟังดิฉันหญิงสาวถามอย่างสงสัยเพราะเขารู้ว่านอกจากคุณจะเป็นนางนรสิงห์แล้วคุณยังเป็นยอดชีวิตของผมคุณเป็นคนเดียวที่เหนี่ยวชีวิตผมไว้ไม่ให้เตลิดเปิดเปิงผมยอมทำทุกอย่างเป็นการเสี่ยงภัยก็เพื่อคุณเขารู้เพราะเขาร่วมมือด้วยอ๋อ เลือดฉีดขึ้นเต็มใบหน้าหญิงสาวถ้าศัตรูเราเล่นงานเราอย่างเท่าที่มันเล่นงานมาแล้วคุณทิพวรรณเอ๋ยถ้าไม่มีคุณเสียคนหนึ่งป่านนี้ผมยกเล้ายกโคตรพวกนั้นราบพนาศูนย์หรือไม่ผมก็วอดวายไปแล้วเหมือนกันคุณคนเดียวที่ทำให้ผมไม่อยากเอามือเปื้อนเลือดใครอีกจำไว้คุณคนเดียวจริงๆคุณลักเล่เคยฆ่าคนให้ดิฉันดูก็ถ้าไม่มีลักเล่ในคืนวันนั้นและถ้าคุณไม่เสียท่าไอ้หมอนั่นคุณจะทำอย่างไรไม่ทราบบอกผมหน่อยไม่บอกผมบอกก็ได้คุณก็ต้องฆ่าเหมือนกันผมเห็นเลือดคุณเดือดยิ่งกว่าน้ำเดือดอีกคุณนี่ช่างรอบรู้อะไรไปเสียทุกอย่างไม่อย่างนั้นจะกล้ารักคุณเหรอเกี่ยวข้องอะไรไม่ทราบลักเล่ยิ้มอย่างน่าหมั่นไส้ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันทำไมมันถึงเกี่ยวพันไปได้บางทีอาจเป็นเพราะความรักละมั้งหญิงสาวส่ายหน้าไปมาพร้อมเอามือกุมขมับคลางออกมาอย่างอ่อนอกอ่อนใจ โอ้ยเหนื่อย เขาเดินเฉียดเข้ามาทิพวรรณผวาหนีแต่เขาเดินอ้อมหล่อนไปที่ตู้เย็นความจริงก็ตั้งใจเหมือนกันว่าการเดินทางไปต่างจังหวัดคราวนี้ไปนานวันมากควรเก็บค่าเหนื่อยล่วงหน้าไว้เป็นทุนหรือเป็นกำลังใจบ้างแต่เห็นจะลำบากเสียแล้วเพราะทิพวรรณไหวตัวทุกอิริยาบถ คุณอยากขโมยดอกไม้หรืออยากให้เจ้าของดอกไม้เขามอบให้คุณด้วยความยินดีไม่ทราบ ดอกไม้ที่ผมรักผมเอาทั้งสองอย่างไม่ได้ก็ขโมยพูดกับคุณเวียนหัวจริงๆไม่ว่าอะไรทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องงานใจหายใจคว่ำของคุณก็เวียนหัว เขาดื่มเหล้าเพียงครึ่งแก้ว ผมไปละแล้วหยิบเสื้อนอกพาดไหล่เดินดุ่มๆออกไปอย่างรวดเร็วตามเคยทิพวรรณยืนเกาะเก้าอี้ใช้หลังมือแตะริมฝีปากนี่ถ้าเราป้องกันไม่ทันคงโดนอีกช่างเอาแต่ใจจริงๆผู้ชายคนนี้ หญิงสาวนึกถึงงานที่เขาต้องทำในถิ่นกำเนิดของหล่อนลักเล่ไม่เชี่ยวชาญในภูมิประเทศและบุคคลเขาคงประสบความสำเร็จลำบากมากแต่ดูเขาช่างตั้งอกตั้งใจทำเหลือเกิน หล่อนคงหนีความรักเขาไปไม่พ้นและหล่อนเองก็หนีความรักที่เริ่มเติบโตในจิตใจตัวเองไม่พ้นคล้ายมีบางสิ่งบางอย่างเร่าร้อนในจิตใจว่าชายคนนี้ที่เป็นคนร้ายเกือบเป็นไอ้เสืออยู่แล้วนั้นแต่หล่อนก็มีข้อโต้เถียงว่าเขายังไม่ได้เป็นคนร้ายเพราะตำรวจไม่ได้ออกหมายจับยังไม่ต้องการตัวในฐานะผู้กระทำความผิดเขาสาบานว่าเขาไม่ได้ปล้นใครกินไม่เคยรีดไถเงินเขาเคยฆ่าคนก็จริงอยู่แต่คนที่เขาฆ่าเป็นคนที่ตำรวจเองก็ต้องการตัวและอาจฆ่าได้เหมือนกัน เขาอยู่ในดงของคนร้ายรับจ้างคนร้ายไปประหารคนร้ายจริงอยู่มันอาจเป็นงานไม่ดีเป็นงานชั่วร้ายงานฆ่าคนแต่เมื่อเขามีความรักเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอีกหล่อนหวังดีต่อตัวเองแต่ก็รักชายคนนี้ได้ถ้าหล่อนทำให้เขาเป็นคนดีต่อไปและในเมื่อเป็นคนดีอยู่แล้วเรื่องอดีตต้องพูดไปใหญ่หล่อนรู้จักเขาก็ในเมื่อเห็นเขาทำสิ่งที่ดีถูกใจหล่อนและถ้าไม่มีเขาหล่อนเองอาจมือเปื้อนเลือดหล่อนไปเพื่อฆ่าคนเพราะสงสารและตอบแทนบุญคุณของบัวหลวงเขาก็ไปเพื่อฆ่าคนเพราะคนคนนั้นทารุณบุคคลที่มีพระคุณต่อเขามีอะไรผิดอย่างเหลือร้าย ทิพวรรณคิดแต่การข้างดีของลักเล่นรสิงห์กระทั่งสิ่งที่กำลังจะดีงามล้มเหลวไปเสียหน่อยหญิงสาวมองเห็นปืนกระบอกจิ๋วกระทั่งเกือบจะไม่เป็นปืนวางอยู่บนเก้าอี้ตัวที่ลักเล่เอาเสื้อพาดมันคงหล่นจากกระเป๋าหญิงสาวเข้าใจดีว่ามันเป็นปืนที่จะใช้ยิงกันในระยะเผาขนเมื่อจวนตัวรู้สึกว่าจำเป็นเหลือเกินที่มันต้องอยู่ที่ตัวเขาก็คว้าปืนวิ่งพรวดออกจากห้อง ลักเล่วิ่งสวนพรวดเข้ามาเพื่อจะมาเอาปืนเหมือนกันจังหวะตรงนี้เองคะแนนที่น่ารักถูกตัดไปเสียมากมายก่ายกองเมื่อลักเล่คว้าเอวหล่อนไว้เต็มอ้อมกอดอย่านะหล่อนร้องไม่จบริมฝีปากถูกจับไว้ด้วยริมฝีปากเขาตามเคยหญิงสาวเม้มริมฝีปากแล้วปล่อยให้แก้มซ้ายขวาซอกคอเป็นเป้าเป็นแรงใจเป็นทุนสำรองหรือพลังสำรองสำหรับการออกไปสู้ในถิ่นทุรกันดาร พอหล่อนสะบัดหลุดออกมาได้เขาทำท่าจะตามเข้ามาอีกคราวนี้เสียงทิพวรรณเขียวยังโกรธจัด อย่านะอย่าเข้ามาใกล้นะฉันสาบานถ้ามีการรังแกเช่นนี้เกิดขึ้นอีกฉันขอสาบานต่อหน้าปืนกระบอกนี้ของคุณหล่อนโยนให้เขารับอย่างรวดเร็ว ฉันจะไปจากบ้านนี้ไปจริงๆฉันสาบานแล้วนะลักเล่คราวนี้เสียงหญิงสาวเฉียบขาดเกินกว่าที่จะทำอะไรเล่นๆลักเล่นรสิงห์ถอยหลังอย่างจ่องๆพยายามพูดไม่ต้องพูดหล่อนตวาดเขาหันหลังเดินลงบันไดตรงไปยังรถทิพวรรณค้อนตามหลังไปนับวงไม่ถ้วนมันน่าเจ็บใจหยอกอยู่เมื่อไหร่เมื่อตะกี้แท้เทียวที่เรายังนึกถึงสิ่งที่เรียกว่าคุณงามความดีหน่อยมาทำลายล้างเสียนี่จูบได้จูบดีแก้มก็จูบคางก็จูบหน้าผากก็จูบปากไม่ต้องพูดถึงแถมยังซอกคอซ้ายขวาดีไม่แถมเอากำไลที่ลิ้นเสียด้วยไม่มีวันเสียละนายเอ๋ยที่ใครจะให้นายจูบลิ้นกันง่ายๆมันต้องถึงวันดีคืนดีเสียก่อนเฮ้อ เสียงนาฬิกาตี 6 ครั้งบอกเวลา 18 นาฬิกาวันลีอิดโรยกลับมาที่พักตั้งใจอาบน้ำให้ฉ่ำชุ่มแล้วนอนให้เต็มอิ่มไม่มีอารมณ์หิวสิ่งที่จะได้จากผู้ชายแม้แต่นิดเดียวลักเล่ให้หล่อนสำรองไว้หลายวันเขาเอาชนะหล่อนได้อย่างเก่งกาจแบบ2-1เสมอไปอย่างว่าหล่อนเก่งกาจหน่อยก็3-2หล่อนจะไม่ยอมแพ้เขาได้อย่างไรร้ายกาจก็ตรงที่ว่าเขาไม่ได้ทำให้หล่อนเกิดความเบื่อหน่ายเขามีอะไรแปลกที่น่ารักน่าสนุกและน่าตื่นเต้น ส่วนที่น่าชื่นชมคือร่างกายของเขาไม่ว่าส่วนใดไม่มีอะไรน่ารังเกียจผิวไม่หยาบกระด้างไม่มีกลิ่นตัวอันน่าคลื่นเหียนลมหายใจไม่เหม็นเส้นผมหอมกลุ่นด้วยออดิโคโลนอย่างดีมือไม่หยาบกระด้างบางทีอาจเป็นเพราะอย่างนี้เองที่ทำให้หล่อนหมดความอยากยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายทั่วไป บางทีอาจมีนายทหารฝรั่งรูปหล่อยศสูงสักหน่อยที่เกิดพอใจหล่อนเพราะคนเหล่านั้นมองเห็นความสุภาพของวันลีความสุภาพแบบนี้ไม่ใช่ของหาง่ายจากนางโสเภณีที่หากินกับฝรั่งเพราะแม่เจ้าประคุณมักทำตัวเป็นฝรั่งทั้งที่หล่อนก็ไม่ได้ดีไปกว่าโสเภณีคาวบอยที่เห็นในจอหนังนายทหารพวกนั้นต้องการความนุ่มนวลแบบไทยแต่วันลียังต้องมองหาความสุขให้ตัวเองด้วยเงินที่ได้จากเขายังไม่พอเพียง หล่อนต้องการกามารมณ์ด้วยหล่อนชิงชังความจำใจที่จะต้องนอนทอดร่างเหมือนผีแล้วจิตไพร่ไปนึกถึงเรือยนต์ที่วิ่งอยู่ในลำน้ำนึกถึงตุ๊กตานึกถึงหน้าลูกเต๋าเพราะหล่อนชอบเล่นไฮโล ความรักความตื่นเต้นความหื่นกระหายเป็นของผู้ชายแต่ฝ่ายเดียวเมื่อทุกอย่างผ่านไปหล่อนกลับมานั่งกังวลและใฝ่ฝันหาการแก้ขัดแก้กระวนกระวายซึ่งบางทีอาจกลายเป็นเหล้าดื่มให้ดิ้นดาวไป ขึ้นชื่อว่านิโกรเป็นไม่ได้กินหล่อนไม่ว่าจะเอาดอลลาร์มาวางให้หล่อนสักเท่าไหร่สิ่งที่ประหลาดของนายทหารฝรั่งหรือพวกฝรั่งก็คือสีของผิวที่คล้ำแต่ไม่ใช่ดำอย่างนิโกรครึ่งสีขาวอเมริกันผิวของหล่อนละเอียดไม่มีขนตามท่อนแขนลูกขนไม่มีเลยผิวจึงเนียนทุกส่วนแก้มเปล่งปลั่งตาวามเป็นประกายแบบเจ้าชู้ตลอดกาล วันนี้หล่อนเริ่มมีความแช่มชื่นเพราะคิดว่าการเอาร่างกายขายให้กับเสี่ยหนุ่มเจ้าของร้านขายยาใหญ่โตที่พ่อเพิ่งตายไปได้2 ปีกิจการบริษัทขายยาปรุงยาอยู่ในกำมือเขาหน้าตาหล่อเหลาแบบเจ๊กวัยกลางคนเรียบร้อยแม้พูดไทยไม่ชัดก็ไม่ขัดเขินจนชวนคลื่นเหียนเขารู้ภาษาไทยมากรู้กระทั่งสัมบัติสำนวนที่มีความหมายลึกซึ้ง การพบกันเกิดขึ้นที่สโมสรพาณิชย์ชั้นบนที่มีการเล่นการพนันกันอย่างดุเดือดสิ่งที่หล่อนชอบคือไฮโลหล่อนรวยมาอีก 6,000 ก็เลิกตามแบบฉบับนักเล่นที่ถูกต้องได้ต้องเลิกไม่ใช่ทู่ซีจะเอามากกระทั่งหมดทั้งกำไรทั้งทุน หล่อนรู้ว่าเขาเฝ้าสนใจความจริงที่นั่นมีพวกหากินชั้นสูงแถเข้าไปโฉบหลายคนแต่คนเหล่านั้นไม่เหมือนวันลีความเคลื่อนไหวของหล่อนไม่มีการเชิญชวนให้ใครปรารถนาสินค้าที่หล่อนมีตรงกันข้ามส่วนมากไม่แยแสไม่เปิดโอกาสไม่ทำให้ใครนึกว่ามีหวังหรือมีความหวังอยู่บ้าง เมื่อเงินกำไร 6,000 บาทเข้าไปนอนในกระเป๋าหล่อนนึกถึงจี้เพชรของจริงไม่ใช่เทียมกับตุ้มหูราคาตั้งเกือบ 20,000 บาทที่หล่อนจำนำไว้เพียง 6,000 บาทขึ้นมาก็กระหยิ่มไม่คิดเล่นอีกต่อไปคำรามในใจว่าพรุ่งนี้เถอะไม่จะเอาของจริงออกมาใส่ให้หมดเสียดอกเบี้ยให้มันขยำมานานแล้ว หมู่นี้โชคของหล่อนทำให้มีเงินไถ่ถอนของได้หลายอย่างนี่เป็นส่วนเสียประการหนึ่งของวันลีซึ่งชอบเล่นการพนันและรักลูกน้องการจำนำข้าวของไม่ว่าเครื่องเพชรนิลจินดากระทั่งเสื้อผ้าหล่อนทำได้ยังไม่เสียดมเสียดายถ้าเพื่อเอาไปสู้กับการพนันหรือเมื่อยามลูกน้องตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อนจริงจัง ได้มีการเปิดฉากเกี้ยวพาราสีกันขึ้นและวันลีก็ตอบโต้อย่างมีชั้นเชิงแต่ไม่ใช่แบบสาวบริสุทธิ์หรือสาวรุ่นหากแต่ในแบบของผู้เคยผู้ชายมาแล้วเว้นเสียแต่ไม่สัมสอนเท่านั้น กระดังงาลนไฟใครก็ชอบเพราะไม่ต้องสั่งสอนอะไรกันอีกกระดังงาลนไฟคนนี้ยังไม่มีลูกให้ส่วนบางส่วนที่สำคัญชำรุดทรุดโทรม ถ้าคุณไปกินข้าวกับผมสักครั้งจะได้ไหมครับ ถ้าเป็นอาหารที่ดิฉันชอบก็ไม่ขัดข้องคุณชอบอะไรผมชอบด้วยถ้าไม่ขัดใจและตามใจกันผู้หญิงก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันค่ะคืนนี้เลยได้ไหม วันลีนึกถึงเรื่องตื่นเต้นที่ได้รับนึกถึงการอดหลับอดนอนเพราะจิตใจเป็นห่วงเนื่องมาแต่รักเล่บอกว่าจะมาฝากรักเป็นการให้รางวัลนอกจากนั้นหล่อนยังดื่มเข้าไปหนักกระทั่งรักเล่มาถึงยังร่วมดื่มกันอีกแล้วดื่มความซ่านซ่าอารมณ์เมื่อพักผ่อนก็หย่อนใจด้วยการดื่มวลียอมตายด้วยความรักหล่อนแทบกระอักความรักเพราะจริงจังเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งเป็นของรักเล่ผู้ให้ความตื่นเต้นตลอดกาลไม่หยุดหย่อนกระทั่งหล่อนยอมรับว่าต้องมีการพักผ่อนกันนานสักหน่อยจึงจะเริ่มต้นกอดรัดฟัดเฟ้นกันต่อไปเหตุการณ์อันผาสุกดำเนินมาเรื่อยกระทั่งหล่อนหมดสติเหมือนใบไม้หล่น หล่อนแน่ใจว่าคืนนี้ไปไหนไม่รอดคืนไปก็เท่ากับสังกะตายคงหนีอำนาจเงินไปไม่พ้นความซ่านซาย่อมไม่เกิดขึ้นกลายเป็นเรื่องธุรกิจไปอีกประการหนึ่งถ้ายอมรับการเชื้อเชิญของเขาคืนนี้ดูเหมือนว่าหล่อนเป็นผู้หญิงไม่ยากเสียเลย ดิฉันรู้ว่าเรื่องนี้ผู้ชายใจร้อนราวกับไฟแต่เสียใจค่ะวันนี้อ่อนเพลียเหลือเกินเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยเกือบทั้งคืนทำงานหนักมากหล่อนนึกขันตัวเองที่บอกเขาไปอย่างนั้นแต่วันรีก็ไม่ได้พักผ่อนและดูเหมือนจะมีหวังว่าไม่ได้พักผ่อนอีกนาน เจ้าตีผู้สัตย์ซื่อไม่ทันจะบอกอะไรหล่อนได้ในเมื่อมันเองก็ถูกจับตามองจากบริวารของผู้จัดการซึ่งบัดนี้กลายเป็นผู้รับบัญชาจากเจ้านายเหนือหัวขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง เมื่อมาถึงห้องพอถอดชุดชั้นนอกเหลือชั้นในประตูก็ถูกเคาะหล่อนไม่คิดว่าเป็นใครอื่นนอกจากเจ้าตีซึ่งเคยตัวแข็งทื่อเหมือนถูกเชื่อมด้วยน้ำแข็งมาแล้วหลายครั้งเมื่อเห็นอะไรต่อมีอะไรของหล่อนอย่างวับแวม หล่อนกระชากบานประตูไอ้เสือกข้าจะนอนชายสองคนพรวดเข้ามาในห้องวันลีถีบคนแรกเข้าให้ที่วางขาด้วยสัญชาตญาณอันว่องไวมันโดนเข้าพอเหมาะพอเจาะนายคนนั้นมีอาการตัวโกงงอเหมือนตะปูที่โดนค้อนประเคนให้อีกคนง้างกำปั้นจะจัดการกับสาวสวยที่มีพิษร้ายเหมือนงูเห่าอีกคนถลันพรวดตามเข้ามาพร้อมร้องห้ามไว้ พวกมึงทำบ้าอะไรวะเจ้านายให้มาเชิญตัวเขา ไปบอกพ่อมึงไม่ว่าเจ้านายชนิดไหนแม่ไม่เอาด้วยทั้งนั้น หญิงสาวเต็มไปด้วยความจริงจังและตอนนี้เองที่หล่อนได้โอกาสมีจังหวะหมุนตัวกระตุกมีดซุยสองคมแหลมเปียบน่ากลัวถือไว้ในกำมือถ้าจะมีการจับก็ต้องแปลว่าไม่ชีวิตต้องเลือดเนื้อของใครต่อใครต้องเสียกันบ้าง หลานสาวตาอ่อนนักเลงเก่าไม่ใช่หมูจะมาทำอะไรเล่นๆเหมือนผู้หญิงทั่วไปใครก็น่าจะรู้เจ้าคนที่โดนถีบด้วยเท้าเปล่านุ่มๆที่วางขายังเงยไม่ขึ้นบิดตัวไปมาเหมือนนักมวยปั้มที่ส่ายหัวหาจังหวะจะโจรจับคู่ต่อสู้หรือไม่ก็ถ้าจะเป็นไส้เลื่อนผู้จัดการโฮเทลเข้ามาอีกคนหนึ่งตอนนี้ใครที่ไม่ได้เป็นอะไรก็ได้เห็นอะไรต่อมีอะไรของวันลีโดยรูปพรรณสันฐานอย่างชัดเจนเพราะหล่อนนุ่งกางเกงชั้นในแพรสีดำท่อนบนเป็นบราเซียที่ทันสมัยหล่อนหยิบเสื้อคลุมแพรดอกสีม่วงมาสวมใส่อย่างเชื่องช้า มิใหญ่ใครจะมองก็เชิญมองไปเป็นบุญตาดีแล้วมึงเองต่างหากจะเกิดเป็นบ้าเพราะฝันถึงคะนึงหาสิ่งที่ลักเล่ยังชมว่างามหาตัวเปรียบได้ยาก ออกไปคุยข้างนอกหล่อนเริ่มแหวได้ที่เฉลียงดีกว่าเงียบดีเจ้าคนโดนถีบออกไปยืนตัวโก่งส่วนชาย3คนซึ่งเป็นฝ่ายของดีลก2คนและผู้จัดการโฮเทลอีกคนหนึ่งได้ออกไปที่เฉลียงเพื่อให้วันลีคลายความร้ายกาจเขาสั่งเบียร์มาให้หล่อนดื่มแล้วเริ่มอธิบาย คนของเราหัวหน้าฝ่ายของดิลกเอ่ยขึ้นมันเป็นคนชั้นต่ำการที่เจ้านายเขาสั่งว่าให้เอาตัวมามันคิดว่าให้มารวบตัวอย่างนี้ก็ปนกันเธอจะเข้าใจผิดคุณดิลกเขาอยากพบผู้จัดการว่าอ๋อหล่อนหัวเราะท่าทีชัดเจนเหลือเกินว่าบริสุทธิ์ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นพอดีมีเรื่องอยากพูดกันอยู่เหมือนกันนอกจากคุณดิลกแล้วยังมีน้องชายคุณทวีสุขอีก นั่นแหละเป็นเรื่องที่กำลังเกิดการเข้าใจผิดกันขึ้นและถ้าเข้าใจผิด แล้วมาทำอะไรฉันเข้าแล้วก็คนแรกที่จะต้องเอาไปบอกคือนายรักเล่นรสิงห์หรือคุณรักเล่นรสิงห์หรือจะเรียกพระเจ้าประคุณยังไงก็ได้นอกจากคนคนนั้นพระนครตอนใต้ทั้งตอนตอนกลางอีกทั้งตอนยันถึงเพชรบุรีตัดใหม่และบางส่วนของธนบุรีบรรดาฝูงทากของฉันจะผงกหัวขึ้นดูดเลือดพวกแกทีละน้อยจนตายอย่างผีดิบคือไม่มีเลือดเลย เป็นเรื่องที่น่าเสียวคอหอยอยู่ไม่น้อยเลยเพราะเป็นคำพูดที่วันรีเป็นคนพูดถ้าเป็นคนอื่นก็หัวเราะเยาะใส่หน้าได้เต็มเสียง ใครก็รู้ว่าถ้าวันรีพูดระวังมันจะเป็นจริงได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้แม้หล่อนจะกึกก้องในหมู่กระเทยและพวกผู้หญิงกลางคืนแต่ก็กึกก้องเอาการแต่อะไรก็ไม่ร้ายเท่ารักเล่ ถ้าอย่างนั้นเราไปหาคุณดิลกกันสักหน่อยเป็นไงหัวหน้าฝ่ายของดิลกว่าหล่อนยักไหล่ก็ได้เดี๋ยวนี้เลยเป็นไงก็ได้ วันลีเข้าไปแต่งตัวประเดี๋ยวเดียวพนักงานข้างล่างซึ่งรอบฟังการติดต่อของวันลีกับบุคคลภายนอกก็รีบเข้ามารายงานว่าวันลีได้ต่อโทรศัพท์ออกข้างนอกแล้วติดต่อกับผู้หญิงคนหนึ่งตัวเขาเองไม่ทราบวันลีติดต่อกับใครแต่รู้ว่าเป็นผู้หญิงวันลีสั่งว่าตัวหล่อนมีความจำเป็นต้องไปพบเสี่ยดิลกกับเสี่ยทวีสุขยอดนักเลงท่าทางไม่ดีหากหล่อนหายไปไม่กลับภายในพรุ่งนี้ให้รู้ว่าหล่อนได้รับความเดือดร้อนเพราะการกระทำของคนสองคนนี้หรือไม่ก็ตายไปแล้วใครก็ตามที่ยังมีชีวิตอยู่เบื้องหลังต้องล้างแค้นให้หล่อน ชิบหายแล้วไหมล่ะผู้จัดการโฮเทลเกาหัวแกรก ผู้หญิงนักเลงคนนี้ถ้ามีเรื่องอะไรร้ายๆโฮเทลเราอยู่ลำบากแน่ แต่บ้านเมืองก็มีคือมีแปรพึ่งตำรวจดีกว่าหัวหน้าฝ่ายของดิลกว่า ถ้ามีคือมีแปรอย่างว่าผู้คุณเข้าตารางหมดแล้วผู้จัดการย้อนให้ยังหัวเสียอย่าไปทำอะไรเขาดีกว่ายิ่งถ้าเขาเป็นอะไรกับลักเล่ด้วยแล้วยิ่งชิบหายแน่ผมตกที่นั่งเดือดร้อนกว่าคนอื่นเพราะไม่รู้จะหลบที่ไหน แล้ววันหลีก็เดินทางไปพบดิลกซึ่งแน่นอนเหลือเกินหญิงสาวเชื่อมั่นว่าอย่างไรก็ดีต้องได้พบกับทวีสุขและน้องชายเขาด้วย เวลานั้นเป็นเวรของเจ้าตีต้องเข้าไปทำความสะอาดในห้องของวันลีตามเคยเพราะได้รับคำสั่งอย่างเด็ดขาดมานานแล้วว่าคนที่เข้านอกออกในห้องหล่อนได้นั้นคือเจ้าตีคนเดียวไอ้ตีเป็นเจ๊กที่เรียนหนังสือไทยและเรียนขนาดอ่านหนังสือพิมพ์ได้การที่มันเห็นหนังสือตัวโตๆเขียนไว้หน้ากระจกเงาก็ทำให้มันเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นวลีเขียนข้อความสั้นๆว่า ตีเอ็งบอกคู่รักของข้าด้วยว่าคนชื่อดิลกเขาให้คนมาเอาตัวไปหาทวีสุขผู้จัดการโฮเทลก็รู้ดี เจ้าตีจำชื่อดิลกกับทวีสุขไว้แม่นยำแล้วรีบเอาผ้าชุบน้ำเช็ดกระจกเสียจนไม่มีรอยเหลือไว้แล้วนั่งกอดเข่าอับจนแก่ปัญญาอันกระจ้อยร่อยของมันว่าจะหาพระเอกหรือคู่รักของวันลีได้ที่ไหนมันน่ะรู้แล้วว่าวันลีหมายถึงใครเว้นเสียแต่ไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือลักเล่นรสิงห์เท่านั้น